สวัสดีครับ นี่คือเครื่องคอมนะครับ แต่พอดีมันไม่มีเคส ปกติคอมพิวเตอร์ของเรานะ มันจะมีเคสนะครับ อย่างเคสแบบนี้เขาเรียกว่าเคสนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเคสนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเคสนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีเคสนะครับ มันก็จะมีประกอบกันอย่างนี้ ลูกค้าเขายกมาอย่างนี้ให้ผมดูให้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกออกมานะครับว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ ว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างนี่คือ power supply แล้วก็ hard disk แบบ SSD แล้วก็อันนี้เป็น hard disk แบบมอเตอร์ มีมอเตอร์หมุนนะครับ ตัวนี้เป็น power supply นะครับผม power supply นะ power supply ก็จะมีแจ็ค มีสวิตช์มีปลั๊กไฟ ตัวนี้ก็เป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SSD นะครับ ฮาร์ดดิสก์แบบนี้จะเป็นแบบ SATA ของเป็นแบบมอเตอร์หมุนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่า ทีนี้มาดูเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอามาเราก็ต้องหาอะไรมาวางรองหน่อยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกอุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบเข้ามาเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ อุปกรณ์หลักๆของมันนะตรงนี้เป็นเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้บอร์ดบางๆที่อยู่ข้างล่างนี่เขาเรียกว่าเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแรมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแรมนะครับ แรม ตัวนี้สาย SATA ที่ต่อออกมาจากเมนบอร์ด เอาไว้เสียบฮาร์ดดิสก์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบรุ่นเก่าหรือว่าฮาร์ดดิสก์เป็นรุ่นใหม่นะครับ เสียบตัวนี้นะครับ เราก็จะไปเสียบเข้ากับตรงนี้เลยนะครับ เสียบเข้าอย่างนี้นะ อย่างนี้เลยกดเข้าไปนะครับนะแล้วก็สายไฟนะครับตรงนี้นะครับ ตัวข้างล่างตัวนี้จะเป็น CPU นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า sink ที่เป็นตะแกรงเนี่ยเขาเรียกว่า sink อันนี้พัดลม ข้างบนนี่เป็นพัดลมนะครับ พัดลม ข้างล่างนี่จะเป็น CPU อยู่ใต้ sink นะครับ อยู่ใต้พัดลมเนี่ยจะเป็น CPU ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น VGA นะครับ VGA ตรงนี้เขาเรียกว่า VGA แบบ VGA นอกนะครับ VGA มันจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ VGA นะครับ VGA ตัวนี้มันจะมีแบบ on board และ VGA นอก อันนี้เขาเรียก VGA นอก ถ้า VGA on board จะเป็นแจ็คตัวนี้ ตัวนี้นะครับ on board อันนี้เป็น VGA แบบ นอกนะครับ VGA นอก ตัวนี้ความเร็ว เขาเอาไว้เล่นเกม เอาไว้เล่นเกมกราฟิกมันจะสูงนะครับกราฟิกสูงเลยนะครับ ไม่มั่นใจว่าตัวนี้มันกี่จิก มาดูตรงนี้ว่า ดูนะครับ2จิก DDR5 โอ้8จิกไม่ใช่2จิกแล้ว โอ้โห กราฟิกสูงมากเลย8จิกเลย เห็นไหมครับ8จิกโอ้โห เล่นเกมสุดยอด ถือว่าเล่นเกมนี่สุดยอดเลยนะครับ แรมเขาเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เป็นเครื่องลูกค้านะเอามาเนี่ยผมก็ว่าอันนี้4จิก อีกตัวหนึ่ง อ๋ออีกตัวหนึ่งไม่อีกตัวหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้4จิกนะครับแรมตัวนี้4จิก ตัวนี้4จิก ตัวนี้ไม่ได้เขียนบอก ตัวนี้ไม่ได้เขียนบอกว่ากี่จิกนะครับ เขาไม่ได้เขียนบอกว่ากี่จิก แต่ตัวนี้4จิกถ้าใส่4ก็คงจะ4จิกด้วยกันนะฮะ DDR 3นะครับ เป็น DDR 3นะครับ CPU เท่าไหร่ไม่รู้ต้องแกะหรือไม่ก็ต้องเปิดขึ้นมา ลูกค้าบอกว่าเครื่องมันเปิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาประกอบแล้วก็ผมจะทำเป็นคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำอุปกรณ์เฉยๆแนะนำความรู้เรื่องอุปกรณ์เฉยๆนะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับจุข้อมูลนะครับลง Windows นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ จุข้อมูลลง Windows ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้กราฟิกนี่เป็นการแสดงผลนะครับออกจอ ใส่จอเข้าไปนะครับออกจอนะครับ สำหรับ CPU ก็ประมวลผลนะครับข้างล่างซิงค์ข้างล่างพัดลมนี่เขาเรียกว่า CPU นะครับเอาไว้ประมวลผลนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าสล็อตเสียบแรมนะครับ ตัวนี้ก็สล็อตเสียบ VGA ก็สามารถถอดออกได้นะครับ ถอดออกก็กดตรงนี้ กดตรงนี้แล้วก็ยกสามารถยกได้เลย พอดีผมมีมือเดียว ต้องกดตรงนี้นะฮะ กดดันตรงนี้ออก แล้วก็ค่อยยก ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่คือ VGA ของเขา ตรงนี้ก็เป็นสล็อตนะครับ สล็อตตัวนี้สล็อตเสียบ VGA เนี่ยเขาเรียกว่า PCI นะครับ PCI นะครับ ตรงนี้เป็นดำๆนี่เป็นลำโพง เวลาเปิดมาถ้ามัน error หรือว่ามันมีปัญหาอะไรมันจะดังตีดตีดตีดนั่นแหละครับนี่ตัวลำโพง speaker ตัวนี้ก็แบตเตอรี่มันนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ถอดไม่ยากนะครับแบตเตอรี่ ก็ จากนั้นก็จะเป็นตัวนี้ไว้สำหรับเสียบไฟ power supply นี่นะครับ สายตัวนี้ มาก็เสียบ ตรงนี้ไว้เสียบ power supply นะครับ สล็อตตรงนี้นะครับ เสียบต้องเสียบให้ถูกข้าง ถ้าเสียบผิดข้างก็จะไม่เข้านะครับ กดเอากดปุ๊บเข้าไปนะ ก็ แรมก็เหมือนกัน แรมเวลาเสียบแล้วก็ ดันออกนะครับ ดันดันตัวนี้ อย่างตัวนี้เหมือนกันก็ดันดันอย่างเงี้ย แต่เรามันมีแค่2ตัวก็ปกติส่วนมากผมเห็นใส่กันเมื่อกี้เขาใส่มาเป็นคู่ใช่ไหม คู่นี้มันผิดนะครับ วิธีใส่สมมติว่าเราใส่สล็อตตรงสีดำนะครับ ในการใส่แรมนะถูกให้ถูกวิธีนะ ก็คือถ้าสล็อตตรงนี้นะครับ มันต้องใส่แบบเขาเรียกว่าใส่แบบดูโอ นะครับ ใส่ตัวนี้ไป แล้วก็มาใส่ดำคู่นี้ ไม่ใช่เอามาคู่กันอย่างนี้ไม่ใช่นะ ดำตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ เหมือนกับว่าเขาใส่ไขว้กันนะเห็นไหม ใส่อย่างเงี้ย เนี่ยมันถึงจะถูกนะครับ เนี่ย บางคนก็จะใส่คู่กันอย่างนี้เลยไม่ใช่นะครับ ถ้าใส่คู่กันนี้ผิดนะครับ ต้องใส่แบบนี้นะครับ ถ้าสีขาวก็ขาวอย่างเงี้ย ถ้าขาวก็ขาวตรงนี้ เนี่ยเอาขาว มันต้องใส่เป็นอย่างนี้ นะ ตัวนี้ก็ถอดมาใส่สีขาวตัวนี้นะครับ เนี่ยถอดมาใส่สีขาวตัวนี้ ต้องใส่อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาคู่กันอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ คู่มันจะต้องเป็นขาวกับขาวเห็นไหมครับทำสัญลักษณ์ให้แล้ว ลูกค้าเอามาก็เขาเสียบมาเป็นคู่นี้เลยผิดนะครับ ถือว่าผิด นะต้องใส่ไขว้กันอย่างนี้นะครับผม นะก็ลักษณะแนะนำเป็นตัวอย่างอะเนาะแนะนำตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะประกอบแล้วก็จะซ่อมดูนะครับ ว่าลูกค้าเขาบอกว่ามันไม่แสดงผล ถ้าหากว่าไม่แสดงผลอาการเสียอาการอย่างนี้ก็คือ1แรม2 VGA นะครับ ถ้าหากว่า เสียบแรมเข้าไปมันไม่ร้อง เสียบ VGA เข้าไปมันไม่ร้อง มันไม่แสดงอะไรเลย บางทีอาจจะร้องเตือน error อย่างนี้ก็ต้องถอดออกเดี๋ยวตรงนั้นค่อย ซ่อมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ คลิปนี้เป็นการแนะนำเฉยๆนะครับ เพราะว่าเบื้องต้นนี่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรประกอบมาทำยังไง นี่แหละครับคอมพิวเตอร์มีแค่นี้แหละครับ VGA Mainboard RAM Hard Disk Power Supply สายไฟแค่นั้นเอง แล้วก็ CPU สำคัญสุดคือ CPU นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ